วันนี้ป้าแบมพามากินขนมจีนข้าวซอย ไก่หมูกรอบร้านพี่ออนค่ะ น้ำเงี้ยว 20 บาท น้ำยา 20 บาท เฉพาะน้ำ 40 บาท รวมมิตร 15 บาท พิเศษ 30 บาทนะคะ เจ้านี้อร่อยที่สุดในเชียงใหม่ค่ะ ก่อนถึงตลาดเจ้าก้อมนะคะ อันนี้ของคู่ขนมจีนค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ มีถ้วย มีน้ำยาล้างมือ บัตรคิวนะคะ เวลาใส่ถุงนะคะ ข้าวต้มมัดอร่อยอร่อยค่ะ มีของหวานด้วยนะคะ ของหวาน 15 บาทค่ะ ข้าวซอยไก่จานเท่าไหร่นะคะ
40ครับ
40 บาทนะคะ อร่อยอร่อย
พิเศษ50 บาท
พิเศษ 50 บาทค่ะ
มีไก่กับหมูกรอบ
ของหวานก็อร่อยนะคะ ป้าแบมมาเป็นลูกค้าประจำค่ะที่นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ มีน้ำยา น้ำเงี้ยวหม้อเบ้อเร่อเบ้อเร่อหมดทุกวันเลยค่ะ บางทีมาไม่ทันเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะ บริการตัวเองนะคะ
ไก่เลี้ยง
แวะมาร้านพี่ออนได้นะคะ มาเที่ยวเชียงใหม่ต้องมาทานขนมจีนที่นี่นะคะ ของพี่ออนอร่อยที่สุดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เปิดตั้งแต่ 10 โมง ถึงกี่โมงนะคะพี่ออน
เปิด 10 ปิด 3ค่ะ
เปิด 10 โมง เปิด 10 โมง
เปิด 10 โมงปิด 3 โมง
ปิด 3 โมงจ้า มาใช้บริการได้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ